ปูแผ่นทางเดินหรืออิฐตัวหนอนยังไงไม่ให้ทรุด วันนี้พาไปดูวิธีครับด้านหน้าของท่านผู้ชมก็เป็นทางเดินนะครับ หรือว่าอิฐตัวหนอนนะครับ ซึ่งเกิดการทรุดตัว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างทางเดินหรือว่าอิฐตัวหนอนนะครับ โดยวิธีก็ต้องทำการปรับพื้นนะครับ ให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นทำการถมทรายนะครับ โดยวิธีการบดอัดนะครับ ก็อาจจะใช้เครื่องตบก็ได้ครับในการตบ ซึ่งปัญหามันก็อยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่เราตบทรายไปเนี่ย ไม่ว่าเราจะตบทรายเท่าไหร่นะครับ ที่เราตบตอนแรกมันเหมือนจะแน่นนะครับ แต่พอเวลาวันเวลาผ่านไปพอเราปูแล้วนะครับ มันก็เกิดการทรุดได้อีก สาเหตุทำไมถึงทรุดได้อีกนะครับ สาเหตุก็คือทรายเนี่ยเวลาที่มันโดนน้ำเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดการยุบตัวหรือทรุดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะตบหรือว่าเราจะอัดยังไง ปัญหามันก็จะกลับมาได้อีกวิธีการแก้ไข นะครับ หรือป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยครับ มีขั้นตอนดังนี้ครับ เราเปลี่ยนจากการบดอัดนะครับ เป็นนำทรายนั้นไปใส่กระบะแล้วใส่น้ำให้เต็มนะครับ โดยน้ำนั้นต้องท่วมทรายนะครับ ทิ้งไว้จนน้ำท่วมทราย เพราะว่าถ้าน้ำท่วมทรายก็แปลว่าทรายอิ่มน้ำแล้วไม่สามารถดูดน้ำเพิ่มได้แล้วนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็เอาทรายนั้นไปทำปาดปรับระดับนะครับ แล้วก็ปูแผ่นทางเดินทำให้เมื่อทรายมันอิ่มน้ำก็แปลว่าอัตราการยุบตัวของมันคือมันดูดน้ำไปจนเต็มที่แล้วมันก็จะไม่มีการยุบตัวได้มากกว่านี้แน่นอนครับ แต่อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เป็นจุดจบของมันเราจะต้องมีคันนะครับ เพื่อไม่ให้ทรายไหลออกไปด้านนอกครับด้านข้างเขาก็จะมีเป็นคันเพื่อไม่ให้ทรายไหลออกด้านนอกนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผมบูโฮมเซอร์วิสครับซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่ายสวัสดีครับ